ถ้าเราเข้าไปในความสัมพันธ์ เขาบอกว่าเขาจะรักเราชั่วนิรันดร์ เราจึงเห็นบ่อยๆนะ เวลาเหล่าดารานะ ที่ผู้ชายที่แบบว่าคลั่งรักผู้หญิงเหมือนกับเขาเรียกอะไร มีมีพิธีรีตองไปขอแต่งงานที่ต่างประเทศ แล้วก็ร้องไห้ ร้องไห้ดีใจที่มาแต่งงานบอกจะรักชั่วนิรันดร์สัญญาแต่งได้ห้าปีมีผู้หญิงใหม่ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าเขาไปได้ทุกเมื่อ คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นโปรแกรมเขาที่ที่เขาไม่กล้าที่จะผูกกับใครจริงใจอะไรแบบนี้ เพราะว่าผูกแล้วมันเจ็บเขาก็เลยพร้อมปล่อย เขาเห็นท่าไม่ดีเขาปล่อยเลยนะ พวก narcissist เพราะฉะนั้นพอเรารู้ว่าเขาไม่จริงใจ วิธีก็คือต้องล็อกด้วยทะเบียนสมรสนะ ล็อกด้วยอะไรที่เป็นทางกฎหมาย ถ้าทำธุรกิจด้วยกันก็ต้องมีหุ้นอะไรตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรกฎหมาย อย่ามองว่าสัญญาปากเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าในอนาคตเขาจะดีขึ้นไหม เขาจะดีขึ้น narcissist หลายคนนะ เวลามีลูกเขาจะรักลูกมาก เขาจะไม่เอาภรรยาเลยนะ เวลาแต่งงาน ตอนก่อนยังไม่แต่งเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คลั่งรัก อืม เขาจะเป็นคนที่คลั่งรัก แล้วก็พอแต่งงานเวลามีลูกสาวนะ พวกนี้เขาจะชอบมีลูกสาว พอ พอ พอเขาแต่งงานมีลูกสาว เขาจะเทไปทางลูกสาว แล้วก็เขาจะแบบไม่แคร์ภรรยา เขามีมีผู้หญิงนะ แต่ key คือเวลาอยู่กับเขาเนี่ยมันต้องรอเวลา เขาจะทำเราเจ็บ เขาจะชอบทำร้ายผู้หญิงให้เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเราโอเค เหมือนเราอยู่เคียงข้าง แล้ว narcissist จะไปเห็นคุณค่าของความรักของผู้หญิงเนี่ยตอนหลังๆแล้ว คล้ายๆกับโดนกิ๊กหลอกมา โดนคนทำร้ายมาเจอวิกฤตชีวิตมีอาการป่วย จนเข้าไปดูแล จนเขาเห็นความดีของผู้หญิง แล้วมันไปกลบปม มันมีความเชื่อชนิดหนึ่งคือ ไม่มีใครจริงใจกับฉัน ไม่มีใครรักฉันจริงนะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่รักใครจริงไง เวลาเขามีความเชื่อในจิตใต้สำนึกว่าไม่มีใครรักฉันจริง เขาเลยไม่มีไม่รักใครจริง แต่พอถึงจุดหนึ่งเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุ่มเทยอมตายแทนได้ยอมอะไรแบบเนี้ย จนความเชื่อข้างในจิตใต้สำนึกเปลี่ยนว่า อ๋อ นี่คือคนที่รักฉันจริงนะ คนที่รักฉันจริงอะไรแบบเนี้ย มันก็มาจากตอนที่เขามีแม่ บางทีแม่เขาจะแบบว่าทิ้งเขาไปที่อื่นอะไรแบบเนี้ยนะ เขาก็เป็นลูกรักแต่ว่าทิ้งไปที่อื่นอะไรไม่อยู่ต้องล็อกด้วยทะเบียนสมรส แล้วก็ให้รู้ไว้ว่าเวลาเขาไปมีผู้หญิงนะ อย่าไปทะเลาะด้วย อย่าไปฟ้องร้อง อย่าไปอะไรนะ ผมจะบอกให้เลยนะ เวลาใครที่ฟังไลฟ์นี้ของผมหรืออะไรก็ตาม ถ้าเกิดคุณรักลูก มีลูกด้วยกันรักลูก คนแต่งงานนะ